ขยายพันธุ์ต้นไม้มาสักระยะหนึ่งนะคะ เนื่องจากเฟิร์นเองก็มีงานประจำเนาะที่จะต้องทำทุกวันและช่วงนี้ก็งานยุ่งมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้เนี่ยโหเรียกว่าเป็นแบบ ช่วงเวลาดีๆที่เธอและนั้นไม่ใช่นะคะลองก็ลองเพียนนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่เฟิร์นมีเวลานะ ได้มาดูแลต้นไม้แสนรักต่อถามว่าวันนี้ได้รดน้ำไหมยังเลยนะ เมื่อเช้าคือมีภารกิจแต่เช้าก็วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำน้องเลยประมาณวันเว้นวันและตอนนี้ นะคะ ช่วงนี้ก็คือ คลิปเราก็จะมีระยะเวลาการลงนะคะ อาทิตย์ละประมาณ คลิปถึง2คลิป แต่ถ้าช่วงไหนเฟิร์นว่างมากจริงๆนะคะ เฟิร์นก็จะมาจัดทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะสำหรับวันนี้น้องบอนนาญี่ปุ่นของเรานะคะอันนี้บอนนาญี่ปุ่นนะเพื่อนไม่ใช่บอนบ้านๆทั่วไปนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะ เฮ้ยบอนนาญี่ปุ่น มันโอเคเหรอ มันสวยไหมคือจะบอกว่าบอนนาญี่ปุ่นเมื่อก่อนนะ ต้นแม่ของเขาอะเฟิร์นซื้อมาราคา 7,000 เลยนะเพื่อน ตอนนี้ต้นหนึ่งเหลือไม่ถึง200นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดู ต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่เขาเนี่ยเฟิร์นเลี้ยงในอ่างน้ำนะคะ ซึ่งเป็นอ่างบัว แต่เฟิร์นก็คือเพาะขยายพันธุ์ไปเรื่อยจริงๆเฟิร์นว่าจะมาแยกเขาอยู่นะ เพราะว่าต้นแม่เขาจริงๆเนี่ยสีสวยมากนะคะ ดูสิ นี่ต้นแม่เขานะ ต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้มาจากลำปางเลยนะคะเพื่อนเป็นพี่ที่เป็น รู้จักกันนะคะ พี่เขาปลูกต้นไม้เยอะมาก นะคะ แล้วก็ ต้นไม้เขามีแต่เทพๆสวยๆนะคะ ก็สวยมากนะคะ นี่แตกหน่อไหลอ่ะเอ้ยแต่เขาเรียกว่าอะไรแตกไหลหรอ แตกไหลหลายอันแล้วนะคะ จริงๆเฟิร์นก็ เดี๋ยวถ้าเฟิร์นทำอันนั้นเสร็จแล้วมีเวลายังไม่มืดนะคะ เฟิร์นก็จะทำอันนี้ให้เพื่อนๆดูอีก นี่เสน่ห์ของมัน นะคะ เสน่ห์ของบอนนาญี่ปุ่นนี่ขนาดเฟิร์นแบบแช่น้ำนะ ไม่ค่อยได้ใส่ผงใส่ปุ๋ยอะไรมันเลยนะ วันนี้เฟิร์นก็เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนทำให้เพื่อนๆดูประมาณ2กระถางแต่จริงๆแล้วเนี่ยบอนนาญี่ปุ่นเฟิร์นยังมีอีกต้นเล็กๆนี่ อันนี้ก็ใช่นะเพื่อนๆแต่ว่าน้องเขา ก็มีไหลมีอะไรเฟิร์นก็หล่อน้ำไว้นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาไม่ได้รดน้ำนะคะ เรากลับมาดูต้นบอนนาญี่ปุ่นของเรากันว่า เราจะเริ่มวิธีขยายพันธุ์ต้นบอนนาญี่ปุ่นยังไง จริงๆบอนนาญี่ปุ่นเนี่ย ก็ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีเหมือนกันนะคะ มีทั้งวิธีแบบ ตัดไหลอะตัดไหลเหมือนที่เฟิร์นเคยทำอะ กับของฟาโลของแบ็กเมจิกเนี้ยนะคะ แล้วก็หรือ จะแยกเป็นหน่อก็ได้นะคะ มันก็ได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันบอนนาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือบางอันก็จะด่างเยอะบางอันก็จะด่างน้อยถามว่าเนี่ยเป็นแม่ลูกกันจริงๆนะบางคนบอกว่า เฮ้ยทำไมซื้อไม้ด่างมาเนี่ยคนขายหลอกหรือเปล่าทำไมมันด่างไม่เท่ากันเลย จะบอกว่าจริงๆไม้ด่างเนี่ยเป็นเสน่ห์ของมันนะเพื่อนๆมันจะด่างไม่เท่ากันหรอก บางอันก็ด่างเยอะบางอันก็ด่างน้อย บางคนก็ได้ลายสวย บางคนก็ได้ลายไม่สวยนะ มันก็ เรียกว่า เป็นโชคของแต่ละคนไปแล้วกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตตั้งมุมกล้องใหม่ก่อนนะ เพื่อนๆจะได้เห็นมุมกล้องหลายๆมุม มุมนี้เห็นไหม เราจะมาดูบอนนาญี่ปุ่นนี้ ถามว่านี้เลี้ยงมานานหรือเปล่า โอ้โห เพื่อนๆไม่ต้องสืบนะ แล้วเฟิร์นหล่อน้ำพอหล่อน้ำปุ๊บรากก็จะทะลุไวนะคะ แล้วก็เนี่ย ไหลเขาเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม จริงๆไหลพวกเนี้ยเอาไปชำก็ได้นะ แล้วก็ยังมีต้นเล็กๆข้างในอีก เหมือนกันให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเฟิร์นจะลองเอาออกมาดูนะว่าเราจะตัดน้องได้กี่ต้น ทุกทีอ่ะเฟิร์นจะตัด นี่อันนี้ไหลเหมือนเราก็ไปเพาะใส่โหลเหมือนพวกฟาโลอะไรก็ได้ ทุกทีอ่ะเฟิร์นจะ ตัดในกระถางเลย แล้วก็จะไม่ค่อยยุ่งกับรากเขานะคะ แต่ว่าอันเนี้ย เฟิร์นเห็นมันเยอะแล้วแหละเพื่อนๆ มันไม่สามารถที่จะตัดในกระถางได้ เราจำเป็นจะต้องเอาออกมาจากกระถางนะคะ วิธีเอาออกมาจากกระถางตอนนี้รากเราก็เยอะอยู่นะ เพราะคว่ำก่อน บีบกระถางหน่อย วันนี้อากาศดีนะคะ คือพอฝนตอนแรกคือก่อนจะถ่ายเพื่อนๆอ่ะฝนไม่ตกนะ อากาศแบบโอเคมากๆเลย พอ หาต้นไม้จะถ่ายเท่านั้นแหละ น้ำฝนหลั่งรินนะคะ ลงมา ลองขยับดูนะคะ โอ้โห เพื่อนๆคิดดูเฟิร์นไม่มีเวลาดูแลน้องๆเขาอะ เพื่อนดูต้นไม้บ้านเฟิร์นอะถ้าเฟิร์นขายกระถางเงี้ยไปอะ เฟิร์นจะขายกี่บาทอะ ตอนแรกเฟิร์นไม่ได้ดูข้างในเลยนะ ดูสิ รากน้องเขาเต็มหมดแล้ว โหสงสารเลยอะเพื่อนๆ นี่อันนี้ไม่ใช่ไหลนะ อันนี้หนอนนะ กลัวนะกลัว เฟิร์นเป็นคนกลัวหนอนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อน ให้น้องเขาแบบ ปิ้วไปที่อื่นเลย โอเค เอาออกไปน่าจะตายแล้วหรอมั้ง ออกไปก่อนเนาะ ดูเพื่อนๆไหลรากอะไรเยอะเลยนะ ข้างในมีไหมเดี๋ยวดูในตะกร้าอันนี้เปล่า ไม่มีนะ ไม่มีค้างแล้ว แต่ว่ารากขาดนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวน้องเขาก็งอกใหม่ เรามาเริ่มยังไงกันก่อนดี ไปไม่ถูกเลย ไปไม่ถูกเลยเพื่อนๆ <laughs> ดูสิ เยอะมาก จะเริ่มยังไงดีอะ รากพันกันไปหมดแล้วอะ รากพันกันไปหมดเลย นี่คืออันนี้เป็นไหลของอันนี้หรือเปล่า โอ้ แซะยังไงเนี่ย ควรจะแซะไงดีอะเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำวิธีไหนแล้วอ่ะ คงต้องตัดใจ ค่อยๆตัดก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลองหน่อแรก เราเริ่มที่อันที่ริมสุดนะ อันนี้ เนี่ย ใครซื้อต้นไม้ร้านเฟิร์นบางทีโชคดี เพราะว่า ของพวกเนี้ยคือมันอยู่ในดินอะ แล้วดินเฟิร์นก็ เหมือนเวียนๆใช้อะเพื่อนๆ มันก็ปนๆกันอยู่ในเนี้ยแหละ ก่อนอื่นเฟิร์นแบ่งครึ่งนี้ก่อนดีกว่า เราจะมาดูนะว่า น้องเขายังไงดี โอ้ มีความหักไปบ้างแล้วนะ ค่อยๆนั้นเพื่อนเนี่ยเราค่อยๆทำเกร็งมือแล้วดึงออก อย่างนี้นะ เพราะว่ารากน้องเขาพันเยอะมากเลย เราค่อยๆมาดูทีละก้อนดีกว่า ยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะ โอ้ ถ้าไหนมันไม่ได้นะ ตัดนิดนึง ช่วยเขาหน่อย เพราะว่า ดึงมากไปรากน้องเขาก็บอบช้ำอะ นิดนึงนั้นเพื่อน จริงๆบางคนเขาหั่นเป็นเหมือนแบบ เพื่อนๆเคยเห็นเค้กอะไรอย่างงี้ปะ หั่นเป็นเค้กเลยนะ ข้างในนี่มีอีกเนี่ย มีหัว พออย่างนี้มาครึ่งแล้วนะ มาฝั่งนี้บ้าง เนี่ย เราลองตรงนี้นะ ได้ไหม ช่วยน้องเขานิดนึง ตัดนิดๆ อันไหนดึงได้ดึงนะ อันไหนมองไม่เห็นก็ยังไม่ต้องดึงนะ อันนี้เราเกลี่ยๆดูก่อน หรือจริงๆเพื่อนจะล้างรากก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเฟิร์นว่ามัน ไม่น่าต้องล้างหรอก มัน โอ้โห ติดงี้เลยอะ เอาออกยังไงดี ค่อยๆ อันนี้เหมือนหัวอะ มันปักเข้าไปเป็นอันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เนี่ย ใช่ไหม สายเนี้ยคือหัวนี้ไหม เพื่อนๆว่า ไม่รู้นะ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองเอาออกทีละเปาะก่อนแล้วกันนะ ดูก่อนมีอะไรร่วงไหมเนี่ย อุ้ย อันนี้อะไร อ๋อ นึกว่าหัวก้อนหิน โอ้ ชีวิต ดังแกรกเลยนะคะเพื่อน ก้อนหินนะคะ ก้อนหินก้อนนั้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดูอันนี้ เฟิร์นจะไล่ตั้งแต่ตรงนี้นะ ถามว่าตั้งแต่ปลูกต้นไม้มา เคสอันนี้เป็นยากไหม เฟิร์นว่ายาก ยากตรงที่ว่ามันไม่สามารถหั่นได้เลยอ่ะเพื่อน มันต้องมาแบบ ดูว่าน้องแต่ละต้นเขาโยงใยโยงกันมายังไงอะเนาะ แยกกันมายังไง แล้วก็มีหัวอีกอะไรอีก ถ้าเราดึงแล้วเรารู้สึกว่าเขาจะเสียหาย เราก็ช่วยเขาหน่อยนะ ตัดเดี๋ยวรากเขาก็ขึ้นมาใหม่ อุ้ย ดังแกรบ ถามว่าได้หนึ่งต้นไหม อันนี้คืออะไร หน่อนะเพื่อน อันนี้คือหน่อ จริงๆเมื่อก่อนนะ ถ้าเราราคาแพงๆอ่ะ พอได้ครึ่งนี้มานะ เขาก็จะทาปูนกันเพื่อนๆ เนี่ย เขาจะทาปูนตรงนี้ เพื่อไม่ให้แบบมันช้ำมากนะ อันนี้เฟิร์นขอวางไว้ก่อน เสียสละถาดนี้ออกนะคะ อันนี้วางไว้ หนึ่งต้น ถามว่าอันเนี้ย จริงๆดึงออกได้นะ แต่เฟิร์นว่าเฟิร์นให้น้องเขาอยู่กับต้นแม่ให้เขาแบบงอกออกมาดีกว่า เนี่ยไม่ต้องเอาออกหรอก มันเหมือนเป็นใบที่อยู่ข้างในอ่ะ หนึ่งต้นแล้วนะ เรามาดูว่าวันนี้จะได้กี่ต้น นี่ หัว ถามว่าจะเอาเป็นไหลออกมาไหม เป็นไหลก็ได้นะเพื่อนอันเนี้ย จะเอาไหมอ่ะ เฟิร์นตัดไหลให้ดู ตัดงี้นะ ตัดให้แบบ ระหว่างข้อเนี่ย อันเนี้ยมีประมาณ 1 2 3ข้อเลยนะ เอาไว้ก่อน อันนี้เฟิร์นจะไม่ตัด เฟิร์นจะให้เขาแบบเลี้ยงตัวเองนะ มาดูหัวนี้สิ ว่ามันใช่หัวที่เป็นไหลออกมาไหม เนี่ยที่เราสงสัยกัน ลองดู ลองดู ไม่กล้าตัด อ๋อ ดึงนิดนึง ออกแรงดึงมาแล้วนะ ดูตรงนี้ ไม่มีหัวนะเพื่อนๆ คาดว่าอันเนี้ย เห็นไหม เนี่ย อันเนี้ย พออันเนี้ยมันโตอ่ะ เนี่ย อันเนี้ย พอมันโตอ่ะ หัวมันอ่ะ ก็จะเป็นต้นบอนนาญี่ปุ่นต้นนี้ มันก็ใช้หลักการเดียวกันกับพวกแบ็คเมจิกอะไรเงี้ยเพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้ก็ขึ้นเป็นต้นนี้เลยนะ แต่ว่าเราตัดแล้วเราก็ค่อยไปอบต่อก็ได้ อันเนี้ย ถ้าเพื่อนดูดีๆ อันนี้มีข้อนะ เดี๋ยวเพื่อนให้ดู อันเนี้ยมีข้อหนึ่ง ข้อเนี้ยเห็นไหม ข้อตรงกลาง เพื่อนดูก่อน เนี่ยมีข้อตรงกลาง จริงๆมันงอกได้อีกอะ เฟิร์นตัดงี้แล้วกัน ต้นนี้แถมสมบูรณ์อยู่ เฟิร์นตัดประมาณนี้ ที่เหลือเฟิร์นปล่อยงี้ ให้มันอยู่กับต้นนี้ก่อน 2ต้นแล้วนะ อุ้ย อันนี้อะไร อันนี้จริงๆก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะ เป็นเหมือนไหลอะ เพื่อนๆที่มันงอกมา มันเป็นโคนมันอะ เนี่ย เป็นโคนมันก็จะขึ้นอีกอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ ที่ราคาแรงๆ แล้วเขาแบบทำจำนวนกันอะ เพื่อนๆ เห็นไหม เพื่อนๆดู เพื่อนให้ดูเนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆในกล้องอาจจะเห็น ซูมใกล้ซูมไกล เนี่ย กำลังจะขึ้นต้นใหม่ละ โดยมันอยู่ตรงต้นนี้ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้น เพื่อนดูก่อนนะ มันแข็งแรงหรือเปล่า ถ้ามันยังไม่ขึ้น มันยังไม่งอกออกมา จริงเราปลูกให้มันเป็นต้นมีใบออกมาก่อนแล้วค่อยแยกก็ได้อะ เอาไว้ก่อน 2ต้น 1ไหล มา ต่อมานะคะ เรามาดูอันไหนดี โห เมื่อกี้แบบแยกยากมากเลยนะ อันนี้1ไหลเหมือนกัน ถามว่า เพื่อนๆถามว่าทำไมมันเป็นไหลสีนี้ มันอยู่ในดินน่ะ มันก็แบบ เหมือน น้องเขาก็ยังไม่แบบ แข็งแรงพออะ เหมือนเพิ่งงอกมาแล้วเป็นเหมือนรากไกลๆ จริงๆไหลมันก็คือรากที่มันแบบจะงอกเป็นต้นนั่นแหละเพื่อนๆ อ่ะ ต้นนี้ เนี่ย อันนี้ก็จะออกรากที่จะงอกเป็นต้น เห็นไหม อันนี้เฟิร์นจะแบ่งแค่2ต้นก่อน ดีไหม แล้วเพื่อนดูข้างในดิ โห ความไหลของมันอะ ความไหลที่แบบมันทับถมจนแบบ เยอะแยะไปหมดอะ แต่เฟิร์นตัดสินใจ เอาต้นนี้ออกซะหน่อยดีกว่า เนี่ยเพื่อนๆจะให้ดู 1ต้นนะ อันนี้1ต้น 1ต้น 2ต้น 3ต้น 4ต้น 5ต้น 6ต้น มันเป็นไหลที่แบบเบียดเบียดกันอยู่อะ เฟิร์นจะทำยังไงดี เพราะน้องเขาเบียดกันเยอะมาก อ่ะ เฟิร์นลองเอา ปลายมีดแซะก่อนนะ ออกมาทีละไหล 1ไหลนะ 1หัวอีกแล้ว ใส่กล่อง อ่ะ ลองเอานิ้วแซะดู ใส่กล่อง 2ไหล โอ้โห ดูหัวดิ เขาเรียกว่า จริงๆบางคนเขาก็เรียกไข่ได้นะ แต่เฟิร์นก็เรียกไข่ไหลอะไรมันก็คล้ายๆกันนะ ไข่มันก็อยู่ในดินอะไรเงี้ย อ่ะ เฟิร์นแยกต้นนี้ออกมาละ ได้ไป 2-3 ไหลแล้วนะ ไหนดูซิ อันนี้มีไหลไหม เนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหม จริงๆมันมีราก แล้วก็มีหัวอีกอันนึงเนี่ย ตรงเนี้ย แต่เมื่อกี้เฟิร์นหักมันไปแล้วอะ เฟิร์นไม่รู้ว่าถ้าเฟิร์นไอ้นี่อีกมันจะขึ้นไหม เพราะฉะนั้นเราจะ save น้องบอนเราไว้ก่อนนะคะ เราก็จะใส่ไปทางนี้ก่อน เฟิร์นกลัวแบบมันมีปัญหา เพราะว่าเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเฟิร์นหักไปแล้วอันนึง ใช่ไหม แล้วเฟิร์นอะเหลืออันนี้ไว้ จริงๆอะถ้าเราจะแยกอันนี้ เนี่ยท่อนเนี้ย ทำได้นะ แต่ มันติดกันมันเหมือนเป็นอันเดียวกันไปแล้วอะเฟิร์นรอให้มันงอกออกมาเป็นใบก่อนดีกว่า แล้วเฟิร์นค่อยมาแยกอีกทีนึง อ่ะ อันนี้ก็ใส่ไปอันนึง อีกต้นหนึ่งนะคะ ต่อมา ที่เหลือ นี่ ดูสิ น้องแบบซ้อนกันเยอะมาก เนี่ย คือไม่มีเวลาไง เพื่อนๆ ไม่มีเวลา แล้วก็ทำให้แบบน้องๆเขาว่ามาขึ้นเบียดกันอย่างเงี้ย แต่ทุกอันมีรากหมดแล้วนะ เป็นแขนงเดียวกันด้วย อันนี้เฟิร์นเอาไว้อย่างนี้ดีกว่า กระถางเดียวกันไว้อย่างนี้ เนาะ ไว้กระถางเดียวกันไว้ขึ้นแล้วขายเป็นกอก็ได้ อันนี้จริงๆก็เป็นไหลอันนึงนั่นแหละ แต่เฟิร์นว่ามันสีซีด มันไม่ใช่แบบเนี้ย มันเหมือนแบบ ยังไม่แข็งแรงพออ่ะ นี่เฟิร์นดูรอบๆก่อนนะ อันนี้ก็มี1อันนะ จริงๆเราจะหักออกก็ได้ โอ้พี่แบบรู้สึกแย่เลยอะน้องบอนนา เมื่อก่อนต้นเราต้องเป็นหมื่นเจ็ดแปดพันหนุน ถึง10,000อันนี้ลายสวยต้นใหญ่ อ่ะ ใส่ไว้นี้ก่อน ปึ๊บ ต่อมา ไหนดูซิ ในนี้มีอะไรเหลือไหม ไม่เหลือ ต่อมาเป็นอันนี้ โอ้ย ได้ยินเสียงกรอบแกรบไหม เนี่ย ในเนี้ย ดูดิ เต็มเลย เพื่อนดู เต็ม น้องบอนนา ในกาบมะพร้าว ข้างในไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ มีแต่ราก มาดูฝั่งนี้ ลองดูหน่อย อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ จริงๆอะ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะ อันนี้ได้อีกต้นหนึ่ง ตัดนี้ก็ได้นะ แต่เราไม่ได้รีบไปไหนอะ เรารอเลี้ยงให้น้องเขาแบบมียอดแทงมา เราค่อยตัดดีกว่า ไว้งี้ เราก็จะไว้งี้เลย ปึ๊บ ต่อมาเป็นต้นนี้ ต้นนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะมีปัญหานิดนึง เนี่ยเป็นไหลมัน แต่ไม่งอก คือมันแออัดเกินอ่ะ เพื่อนๆ เฟิร์นก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะ ไม่ได้ดูแลน้องๆเขาอย่างที่ควรเลย ในเมื่อไหลอันนี้งอกมาแล้วนะคะ เฟิร์นจะตัดดีไหม เฟิร์นจะปล่อยเนี่ย มันอยู่ในดินน่ะ เนี่ยเห็นไหม มันงอกมาหมดแล้ว เฟิร์นดึงออกก็ได้อันนี้ ไม่ออกค่ะเพื่อนๆ ดึงไม่ออก ทำไงอ่ะ มันเป็นเหมือนรากแข็งๆอ่ะ จริงๆมันเอาน้ำหล่อก็ได้นะ แต่เฟิร์นแบบ ไม่ได้เอาน้ำเข้ามาช่วย เพราะมันเละไง เนี่ย อันนี้ก็หนึ่งหัว อันนี้ก็หนึ่งหัว อันนี้หนึ่งต้น เฟิร์นเห็นแล้ว แต่ว่า รากน้องเขาน้อยมากเลย อันนี้เฟิร์นก็จะไม่เอาออกแล้วกัน เฟิร์นมาดูอันนี้กัน ต้นนี้ ต้นนี้ เจ้าต้นเล็ก วิธีแบ่งที่ดีที่สุดนะ เอานิ้วล็อกลงไป หักออก แบบเบะเบะดินหน่อยอะ อ้าว หัก ดูดิ เรียบร้อย หักไปแล้วนะคะ <gasps> ตายเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันงอกใหม่ได้นะเพื่อน ดูแล้วเหมือนน้องจะไม่อยากแยกจากกันเลย โอ้ ดูยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องแออัดมากๆ อยู่ด้วยกันมาแบบ นานมากอะ เนี่ย ได้ยินเสียงเปาะแปะไหม นี่น้องนี้หนึ่งต้นนะ เฟิร์นก็จะใส่กอไว้ หนึ่งต้นบานาน่านี้ มีดินไม่มีแล้วเนาะ จริงๆน่ะบอนนาญี่ปุ่นน่ะเขาชอบแบบพวกขี้โคลนนะเพื่อนๆ ขี้โคลนกับดินที่แบบน้ำหล่อแฉะๆเลย แต่เฟิร์นอะ ไม่ค่อยได้หล่อน้ำเขา เพราะว่าเฟิร์นมีความรู้สึกว่า เฟิร์นลองปลูกสองอย่างอะ ขี้โคลนมันแข็งอะ เวลาปลูกไปสักพักมันแข็งมากเลย โห เละเทะมาก เอาไงดีอันเนี้ย รากก็ยังไม่มีเลยอะ เดี๋ยวลองเขี่ยดูหน่อย รากยังไม่มีเลย เอานี้ออกไหม เดี๋ยวเขี่ยหาโคนก่อนนะ เอาเขี่ยโคนออกไปเริ่มเห็นชัด ตัดดีกว่า อุ้ย แข็งมากเลยเพื่อนๆ นี่คือเฟิร์นผ่าเลยนะ โอ้โห มีความเสี่ยงว่าจะตายสูงมากดูสิ ท้องดันขึ้นแบบคู่ยังไงล่ะ คู่แบบไขว้อย่างเงี้ย แล้วพี่จะรู้ได้ไงเนี่ย โอ้ ตามมีตามเกิดเนาะเพื่อนๆ อะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย หลายต้นอยู่นะ นี่เพิ่งผ่านไปแค่กระถางเดียวเองนะ โอ้โห อันนี้ขาดจนได้ ดูสิ ขาดเลย งั้นเราต้องเอาน้องต้นเนี้ย ฝังเหมือนกัน จะรอดไหมเนี่ย อ่ะ อันนี้เราก็จะฝังกระถางแบบนี้นะ แต่จะให้น้องแออัดน้อยลง อ่ะ เริ่ม เรามาดูดินก่อน ดินที่เราจะทำนะคะ ด้วยความที่บอนนาญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็ไม่ได้ชอบกาบมะพร้าวมาก แต่ก็ชอบความชื้นเนาะ ทีนี้เฟิร์นก็จะผสมดินที่มันมีขุยมะพร้าวอยู่แล้วนะคะ ดินที่เราใช้เนี่ยมันมีขุยมะพร้าวอยู่แล้ว เป็นดินสำเร็จอะ มันก็สามารถใช้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเฟิร์นไปเตรียมดินก่อนนะ แล้วดินของเราเพื่อนๆสังเกตนะ ดินที่ใช้เนี่ยจะเป็นดินที่แบบค่อนข้างแบบ ดินก้อนจริงๆ บางที่เขาใช้เป็นดินโคลนด้วยซ้ำนั้นเพื่อในการปลูกบอนนาญี่ปุ่นนะ แต่ทีนี้เฟิร์นอะลองแล้ว เหมือนเมื่อกี้ที่เฟิร์นพาเพื่อนๆไปดูต้นแม่ไปมันอะ ไม่โอเคนะดินโคลนอะเฟิร์นว่ามันแน่นไป พอนานๆไปถ้ามันอยู่ในกระถางนานๆก็เน่า แล้วเฟิร์นก็ไม่ได้แนะนำนะ ว่าให้เพื่อนๆหลายๆคนอะใช้กระถางที่เป็นเหมือนแบบ ไม่มีรูน้ำออกอะเฟิร์นลองแล้ว เฟิร์นมีความรู้สึกว่าน้องเขาแบบ น่าสงสารนะเพื่อนๆมันเหมือนแบบอยู่ข้างในแล้วแบบแออัดอะ อันนี้เราใช้กระถางเดิมอันเก่านะคะ แล้วก็เอาอันเล็ก ตอนแรกเฟิร์นเอาไซส์กระถางมาเนี่ย ไซส์เล็กฝั่งนู้นอะเนาะ เนี่ยไซส์เนี่ย ไซส์ฝั่งเนี้ย เฟิร์นคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวแยกเป็นต้นเล็กๆดีกว่าอะไรเงี้ยปรากฏว่า ไม่สามารถแยกได้นะคะ เลยต้องทำเป็นกระถางใหญ่รวมๆไปแล้วรอให้น้องเขาแบบ โตและแข็งแรงขึ้นกว่านี้ก่อนนะแล้วก็ ง่ายๆเลยเอาวางไป1 3/4แล้วก็ เอาดินกบ แนะนำบอนนาญี่ปุ่นนะคะ แนะนำให้หล่อน้ำแต่อย่าหล่อเยอะมากนะ มันจะแรกๆอะหล่อ ครึ่งๆก่อนนะคะ ให้น้องเขาปรับตัวให้ได้ก่อน กดดินนิดๆให้แบบเดี๋ยวน้องเขาก็จะงอกมานี่เสร็จแล้ว1ต้น อย่างนี้นะคะ เฟิร์นก็ จะทำให้เพื่อนๆดูหลายๆกระถางนะคะ เพื่อนจะได้รู้ เมื่อกี้เราก็ตัดแยกไปแล้วนะ ต่อมาต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี่ ต้นนี้จำได้ไหม เดี๋ยวเฟิร์นจะขอใส่อนุญาตใส่กระถางใหญ่หน่อยนะ มาแล้ว บอนนาญี่ปุ่นอ่ะเขาค่อนข้างโตไวมากนะ จริงๆเพื่อนๆสามารถใส่กระถางใหญ่ไปเลยเพื่อให้น้องเขาแบบแตกยอดแตกข้างๆออกมาได้เลย โอ้อันนี้ก็ยังเล็กไปนะ เฟิร์นคงต้องไปเอาไซส์ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึง มาแล้วโหอันนี้ไซส์ใหญ่สะใจมาก เนี่ยใส่แล้วมันประมาณเนี้ยเพื่อนๆดู เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย <laughs> อ่ะไม่รู้จะให้เพื่อนๆดูยังไง ใส่แล้วมันประมาณเนี้ย แล้วก็เอาดินใส่ เนาะ ดินหมดแน่อุตส่าห์เตรียมมาไม่คิดว่าจะ ต้องใช้เยอะขนาดนี้นะ ยังขอขยับหน่อย เอาดินใส่นะ ถ้า เพราะว่าน้องอ่ะแน่นมาก นะคะ ตอนที่ออกมาน้องแน่นมาก เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดู นี่นะคะ ใส่แล้วมันก็จะเหลือที่ข้างๆนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆน้องเขามีไหลมาแล้ว ทำไมเฟิร์นถึงใส่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้คือ น้องเขามีไหลแล้วอ่ะเพื่อนๆข้างๆอ่ะ เฟิร์นไม่ได้ตัด แต่เฟิร์นอยากให้น้องเขาแบบ โตแล้วงอกออกมาเนี่ย รวมถึงตรงนี้ด้วยเนี่ย แล้วก็ดินกลบได้เลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องรดน้ำชุ่มๆเลยนะ บอนนาญี่ปุ่นนี่ชอบน้ำชุ่มๆ แล้วก็ต้องหล่อน้ำเยอะๆนะคะ เอาไว้ที่มีแสงแดด รำไรนะคะ ดูสีสวยไหม จริงๆก็อยากใส่ใบมะขามให้มันแบบกัดสีนะ แต่ว่าช่วงนี้น้องเขายังแบบเพิ่งตัดออกไปก็ เพิ่งแยกหน่อมาก็อย่าเพิ่งไปกวนเขามากนะคะ อย่าเพิ่งไปเร่งรัดอะไรตอนนั้นนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ กระถางใหญ่เราเสร็จแล้วนะ นี่เรียบร้อยต้นสวยของเรานะคะ แล้วก็วาง มองนี่เหมือนมิลกี้เวย์มาก เรียบร้อย ต่อมา นี่นะคะ เขียวปี แต่ว่าน้องเนี่ยมีไหลมีอะไรข้างในเยอะมาก อันนี้ไหลติดมา อันนี้เราไว้พักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะใส่กระถาง นี่อันนี้น้องก็มีไหลมีอะไรนะคะ เราลองเอากระถางนี้มาเทสดูซิได้ไหม ขอประทานโทษนะคะเพื่อนๆ ได้นะ ดูสิ มันไม่ได้มากกว่ากัน คือบอนนาญี่ปุ่นจะไม่เหมือนต้นไม้อื่น อย่างต้นไม้อื่นอะเรายัง เฮ้ย กระถางใหญ่ไป กระถางอะไรเงี้ย คุมความชื้นไม่ได้ บอนนาญี่ปุ่นไม่ต้องนะ ใส่กระถางใหญ่ได้นะคะ ยิ่งใหญ่น้องยิ่งโตไวนะคะ แต่ไม่ใช่ว่า จะใหญ่แบบโอ่งมังกรไปเลยนะ มันจะเน่านะ เพราะว่าระบบนิเวศในดินมันไม่โอเค แต่ถ้าใส่ใหญ่แล้วเรารดน้ำบ่อยๆอ่ะ มันก็ พอได้อยู่นะ นี่น้องเขามีไหลด้วย เราก็ ใส่ไซส์นี้แหละ ดินก็จะเป็นก้อนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นดินผสมเนี่ยแหละ แต่เฟิร์นไม่ได้ทำต้นไม้นาน ครอบไว้ มีความชื้นสูงก็จะเป็นก้อนๆ แล้วเดี๋ยวเฟิร์นก็จะทำที่เหลือทั้งหมดให้ดูนะคะ มีตะขาบนะคะเพื่อน ตะขาบหมุนเข้าไปในโต๊ะแล้ว เดี๋ยวที่เหลือ เฟิร์นจะทำต้นนี้นะคะ ต้นพวกนี้เนาะ ต้นเล็กๆพวกนี้ใส่กระถางที่เหมาะสม แล้วก็อันนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ งั้นวันนี้ขอสาธิตเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เพราะว่าคลิปยาวแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Paris Channel ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่